นี่บางคนหัดเดินตัวนี้บางทีสองเดือนเดินเก่งเลยค่ะ <laughs> แต่ต้องขยันฝึกเนาะ อันนี้เราปรับเข้ามาสุดแล้ว ตัวนี้มันจะดันเข่าเอาไว้ เพราะบางทีเวลาเขายืนนานๆ เข่าเขาจะงอใช่ไหมคะเอออันนี้จะดันเข่าเขาไว้ละ เกาะตรงนี้นะคะ โอเค อ่ะ ยืนแล้วก็นับจนจนกว่าไม่ไหวเราก็นั่งได้ไม่ต้องกลัวล้ม พอขาแข็งแล้วเดี๋ยวเราเริ่มปลดล็อกล้อแล้วก็หัดเดินได้ในตัว ที่เราต้องหิ้วสองข้างใช่ไหม แล้วถ้าเขาล้มนี่เราต้องหาเก้าอี้ไปรองใช่ไหมทีนี้อันนี้ถ้าเกิดเขาไม่ไหวนี่นั่งได้ คนไหนเขาสูงมากๆใช่ไหมเลยเราหมุนตัวนี้ขึ้นไปก็จะยืนดีขึ้นใช่ไหม เออให้ให้ไปอยู่ลักษณะ ประมาณเนี้ยเออเขาก็จะยืนตรงอะเพราะว่าถ้าตัวนี้เตี้ยใช่ไหมเขาก็จะ โน้มไปกดตัวนี้ค่ะ อืม นี่จะเป็นยืนเดินในตัวค่ะ ตัวนี้คือขาเขาได้ได้ออกกำลังด้วยตัวเขาเองเลย
มั่นใจได้ในความแข็งแรงของรถเรานะคะ ซึ่งได้รับมาตรฐานการรับน้ำหนักจากมอกและอย.สนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด หก หก สอง หก เก้า ค่ะ